สวัสดีครับแม่พี่น้อง ป้องปายสุกูสุคนครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาเช็คเบิ่งหมายครับผม ขี่รถเลาะมาแตะพู้นพี่น้อง น้ำยังไหลอยู่ครับผม น้ำยังเต็มไฮ่นาอยู่บางหม่อง มีหม่องนี่ลง น้ำไฮ่นาแห้งลงมาเนี่ยจักหน่อยแล้วครับผม ก็เลยสิพาพี่น้องดักลองเบิ่งเหยื่อเฮาพี่น้อง เหยื่อที่ดีที่สุดในโลก ตุ้มปลาไหลเฮาครับผม ตัวนี้เป็นตุ้มน้อยพี่น้อง ส่วนตัวนี้จะเป็นตุ้มกลาง ครับผม ตัวนี้วัดรอบ 60 เซน ตัวนี้วัดรอบ 70 เซนครับผม ยาวดอกบัว เฮามานำกันห้าหลังพี่น้องมื้อนี้ มันนั่นตุ้มบ่มีครับผม ว่าเดี๋ยวมาหลายกว่านี้อยู่นั่นแหละ ถึงมันบ่มั่นใจหมาย ย่านหมายมัน <laughs> น้ำบ่แห้ง อันนี้หม่องนี้ก็สิพอดักได้อยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าน้ำก็ยังถือว่าหลายอยู่ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตทุบเหยื่อแป๊บนึงครับผม ทุบกันสดๆเลย ทุบเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ตามด้วยที่เด็ดเฮา คนเข้ากันจักหน่อยก็ไปเลยครับผม มีหยังกันอีก นี่ครับผม ตุ้มใหม่เฮา ไปเลยครับผม เนาะ ขอน้ำเข้า ทางาจักหน่อยครับผม นี่ครับ มือลวงๆเข้าไปจังซี่ละพี่น้อง ไป มานี่พี่น้อง ดักปลาไหลกันครับผม นี่ครับ สภาพหมาย หม่องนี้เป็นไฮ่นาเด้พี่น้อง น้ำยังบ่แห้งอยู่ พุ้นครับหนอง แล้วเฮาดักนำไฮ่นานี่แหละครับผม บ่ลึกปานใด นี่ครับผม ดักปลาไหลง่ายๆ นี่แหละพี่น้อง เปิดข้างล่างออกเป็นแปนครับผม แล้วก็หาหญ้าคัดไว้ ให้ตุ้มเฮาดิ้นได้ครับผม นี่ให้มันแน่นๆ แบบนี้ครับผม แล้วก็สิกเบิ่งงาเนาะ โอเคพี่น้อง เอาครับ บังสายตาจักหน่อย เรียบร้อยครับผม หลังแรก หลังที่สองครับผม หาน้ำงานำครับผม นี่จักหน่อย เสร็จแล้วพี่น้อง หลังสอง ดักปลาไหลง่ายๆ ที่แหละครับผม ว่าแต่เปิดข้างล่างออกให้มันกว้างๆ เอาก็ปกไว้ดีๆ ครับผม บังสายตานำ นี่ครับ ดักบ่ยากดอกพี่น้อง ดักปลาไหล ก็สิดักไปนี่แหละครับผม นำไฮ่นาอ้อมๆ ไปนี่แหละครับ ยังเหลืออยู่สามหลังพี่น้อง ขออนุญาตไปดักให้มันแล้วก่อนครับผม มื้ออื่นเช้าจั่งมาลุ้นนำกันพี่น้อง ยามตุ้มปลาไหลนำกันครับผม ติดตามครับ เพื่อหมาน เพื่อหมาน สวัสดีตอนเช้าๆ พี่น้องผม เช้าๆ ตะเว็นกำลังสิขึ้น เฮ้ย อากาศก็เย็นพี่น้อง ขี่รถมาเมื่อกี้ หูเย็นจ่อยๆ เลย เฮ้ย อากาศเริ่มหนาวแล้วครับผม ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้อง เช้านี้ก็พาพี่น้องมายามเบิ่งตุ้มปลาไหลเฮาที่ดักไว้เมื่อวานครับผม ก่อนที่ไปยามพี่น้อง ขออนุญาตเก็บบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องจักหน้อยครับผม บรรยากาศอีสานบ้านเฮา สำหรับพี่น้องที่สู้การสู้งานกรุงเทพฯ กรุงไทยหรือว่าต่างประเทศ บ่ค่อยมีเวลากลับบ้าน อีสานบ้านพรเก็บบรรยากาศมาฝากแล้วครับผม ไปพี่น้อง ลุ้นเบิ่งตุ้มเฮา นะครับ หลังแรก โอ้ นี่เนาะ ตุ้มใหม่เฮา โอ้ย หลังแรกก็ฟาวละ โอ้ ที่สองครับพี่น้อง หลังแรกฟาว หลังที่สองเป็นยังไง โอ้ย มาแล้วครับผม แต้มแรกเฮา โอ้ ใส่สวย โอ้ ที่นั่นแม่ นี่ครับ มาแล้วครับผม มาแล้ว แต้มแรกเฮา ยาวอาดลาดเลย ไป หลังต่อไปครับผม หลังที่สามครับผม เป็นไง โอ้ โอ้ เอาได้จังได๋ โอ้ สามฟาวครับผม โอ้ มีดันงานิดหน่อยครับผม ตัวบ่เนาะ เดี๋ยวเราเอาใส่บ่สนิทตะวัน โอ้ นั่นเด้ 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 ใส่สวยมาอีกแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง โอ้ โอ้ โอ้ย ออกซะเนาะ จังได๋มือนี่ ใส่สวยพี่น้องผม โอ้ ใส่งามๆ เลย นะครับ ไป หลังสุดท้ายครับผม สุดท้ายพี่น้อง น้ำมันยังไหลอยู่ครับผม น้ำขอดลงกว่านี้เตะกันนะ โอ้ ตายกับเฝ้าครับผม อะไรสองตัว ปลาไหลน้อยสองตัวพี่น้อง ใส่สวยๆ ดีเลยครับผม โอเคพี่น้องเบิ่ง โอ้ย ถืกแต่ตุ้มเก่าด้วยนี่ ตุ้มใหม่บ่ถืกต้น ถืกแต่ตุ้มรุ่นกลาง ตุ้มน้อยเขาบ่ทำงานเลย สองแต้มครับผม โอ้ ใส่สวยอยู่พี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนำกันจนจบครับผม ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับพี่น้อง ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจกันคือเก่าแหละครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ที่นี่ สวัสดีครับ พอได้อ่อมอยู่ครับผม ของเจ็บ